สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับสำหรับวันนี้ครับผมอยากจะแวะมารีวิวนาฬิกาของแบรนด์ Rado ครับ มีชื่อรุ่นว่า Rado DiaStar Original Skeleton ครับ เป็นเรือนหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าเขามีการโชว์กลไก เรือนทางด้านขวามือครับเป็นสีเงินครับอยู่ที่ราคา เจ็ดหมื่นสามพัน บาท เรือนทางด้านซ้ายครับเป็นสีทองอยู่ที่ราคา แปดหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ทั้งสองเรือนนะครับเรียกว่าเป็นเครื่องรุ่นใหม่ล่าสุดของแบรนด์ Rado นะครับแล้วก็ยังถือว่าเป็นนาฬิกาที่เป็นตำนานของแบรนด์มากๆนะครับ ก่อนอื่นเลยผมอยากจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับว่านาฬิกา Rado DiaStar นะครับเกิดขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ครับแล้วถือว่าเป็นนาฬิกาที่ป้องกันรอยขีดข่วนเรือนแรกของโลกอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับรูปทรงของเขาเนี่ยจะมีลักษณะก็คือเป็นทรงรีครับแล้วก็มีขนาดตัวเรือนนะครับอยู่ที่ สามสิบแปด มิลลิเมตร ขอบวัสดุครับจะเป็นวัสดุที่เรียกว่าเป็น Ceramos มีการขัดเงาครับเป็นวัสดุที่ป้องกันรอยขีดข่วนแล้วก็มีน้ำหนักที่เบาครับกระจกเป็น sapphire crystal ที่มีการเจียเหลี่ยมเจียระไนนะครับแล้วก็มีการเคลือบสารป้องกันการสะท้อนทั้งทางด้านนอกแล้วก็ทางด้านในเรือนนี้ตัดแสงออกมาได้ดีเยี่ยมมากๆนะครับเราจะเห็นกลไกเราจะเห็นการเคลื่อนไหวของเข็มนะครับแล้วก็จะเห็นโลโก้พร้อมกับชื่อรุ่นนะครับเพื่อนๆที่ลอยอยู่นะครับตัดกับความแวววาวของวัสดุ Ceramos ซึ่งถือว่าเป็นวัสดุเฉพาะนะครับเป็นนวัตกรรมของ Rado เองเลยเรียกว่าเป็น Master of Material อย่างแท้จริงนะครับสำหรับเรือนนี้เนี่ยเรียกว่าเป็น Skeleton ก็คือโชว์กลไกครับเพื่อนๆจะเห็นความสวยงามของกลไกทั้งทางด้านหน้าแล้วก็ทางด้านหลังเรือนนี้เนี่ยจะเป็นแบบหลังเปลือยนะครับฝาหลังก็โปร่งใสพร้อมกับ Sapphire Crystal ด้วยเช่นเดียวกันครับ สำหรับใครที่กังวลว่าเอ๊ะเรือนนี้เนี่ยจะดูเวลายากหรือเปล่านะครับผมบอกได้เลยว่าดูเวลาง่ายมากเพราะ marker ของเขาเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะมีขนาดที่ใหญ่แล้วก็มีการเคลือบสารเรืองแสง Super-LumiNova ด้วยนะครับ แล้วเวลาที่แสงเนี่ยครับไปตกกระทบนะครับกับกลไกชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยจะให้ความมีมิติทำให้นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยดูไม่น่าเบื่อเลยนะครับเขาก็มีการใช้ Anthracite นะครับในการเคลือบทำให้เรียกว่าเรามองเห็นมิติของกลไกแล้วก็เห็นเหลี่ยมเห็นมุมนะครับเห็น detail ได้ชัดเจนมากๆเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าคำว่า Rado กับ Diastar เนี่ยเหมือนลอยอยู่ครับเหมือนลอยอยู่บนนาฬิกาเรือนนี้แล้วก็กลไกต่างๆเนี่ยยิ่งมองจะมีความรู้สึกว่ายิ่งลึกครับ เป็นการวางกลไกของ Caliber อาร์ แปดศูนย์แปด ที่สวยมากจริงๆนะครับ เรือนนี้สำรองพลังงานได้ยาวนานถึง แปดสิบ ชั่วโมง แล้วก็มีการต้านทานสนามแม่เหล็กด้วย Nivachron Hairspring ครับ มีความแม่นยำเกินกว่าข้อกำหนดในการออกแบบนะครับ แล้วก็การทดสอบมาตรฐานเนี่ย สามถึงห้า ตำแหน่งนะครับ แล้วก็โอ้แน่นอนว่าการวาง layout ต่างๆเนี่ย โอ้โห สวยจริงๆนะครับ วัสดุขอบทางด้านนอกเป็น Ceramos นะครับ แต่ว่าสายของเขาเรือนนี้เนี่ยจะเป็นสายที่เป็น steel นะครับเพื่อนๆ โดยปกติแล้วนะครับในอดีตเนี่ยนะครับวัสดุที่เขาใช้ในการทำตัวเรือนนะครับจะเป็น hard metal หรือว่าเป็น tungsten carbide แต่ว่าในรุ่นใหม่ของ Diastar เนี่ยเขาก็ใช้วัสดุที่มีความล้ำสมัยและมีน้ำหนักที่เบามากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นวัสดุที่เป็น Ceramos ส่วนสายยังเป็น stainless steel แต่ก็มีข้อที่เล็กลง แล้วก็มีข้อที่เรียกว่าใส่ได้ง่ายขึ้นกระชับข้อมือมากยิ่งขึ้นนะครับ เป็นความสวยงามที่ผมคิดว่าสามารถส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นได้เลยนะครับ นี่ผมให้ดูในส่วนของสายนะครับ มีความพริ้วมากๆนะครับ แล้วก็ข้อต่อเนี่ยมีขนาดที่เล็กลงนะครับ วัสดุนั้นก็มีความแข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็การสวมใส่นาฬิกาในตัวฟลิปทางด้านหลังนะครับ ตัวบานพับนะฮะเป็นแบบปีกผีเสื้อแข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็เวลาที่ปลดล็อกหรือว่าถอดออกเนี่ยทำได้อย่างง่ายดายทำให้เวลาที่เราใช้งานแบบ everyday use อะครับ เราจะมีความสุขในการสวมใส่นาฬิกามากยิ่งขึ้นนะครับ จากประสบการณ์นะบอกได้เลยว่าเขาคำนวณเอ่อ feeling เอ่อความแข็งความหนืดความฝืดของบานพับเนี่ยได้ค่อนข้างมีเอกลักษณ์มากๆนะครับ แล้วผมเองผมก็รู้สึกว่าเวลาที่หยิบมาใส่เนี่ยก็สบายใจนะครับ ด้านหลังครับเพื่อนๆสายเขายังเป็นระบบที่เรียกว่า easy clip ก็คือสามารถที่จะถอดเปลี่ยนสายเองได้นะครับ แล้วก็มองเห็นกลไกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรือนหนึ่งที่เหมือนกับ see through เลยครับ เห็นจากด้านหน้ามาทางด้านหลัง แล้วก็เห็นจากทางด้านหลังเนี่ยทะลุไปทางด้านหน้าเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยเล่นแสงสวยงามนะครับ การตัดแสงเนี่ยแม้กระทั่งด้านหลังเนี่ยก็ทำออกมาได้ลงตัวมากๆ เห็นลายขัดปัด finishing ต่างๆนะครับ ก็เรียกว่าเป็นคุณภาพตามมาตรฐานในแบบฉบับของนาฬิกา Swiss Made นะครับ เรือนนี้นั้นกันน้ำ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะใส่ทำ activity หรือว่าลุยฝนได้นะครับ ล้างมืออะไรอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาเลยสบายใจนะครับ อันนี้ผมอยากให้เพื่อนๆเห็นความสวยงามของกลไกนะครับ แล้วก็เพื่อนๆจะเห็นว่าข้างหลังเนี่ยเขาแบบมองทะลุออกไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวซูมให้เห็นใกล้ๆครับ เห็นไหมฮะ เราแทบจะมองเห็นนาฬิกาเรือนสีทองทางด้านหลังเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเอ่อสมอนะครับที่เป็นตราเล็กๆนะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็ยังสามารถที่จะ move ได้นะครับ คือสามารถที่จะ rotate ได้นะครับ นี่ผมกำลังลองขึ้น เอ่อ ลานไม่ใช่ เขาเรียกว่าให้ ให้เพื่อนๆได้เห็นความ ความเชื่อมต่อของเข็มนาฬิกานะครับ เวลาที่เข็มยาวของเขาเนี่ยไปทาบกับ marker นะเพื่อนๆ คือจะเป็นเส้นตรงเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้เป็น skeleton เนี่ยเห็นไหมสามารถที่จะอ่านค่าเวลาได้ชัดเจนมากๆนะครับ แล้วเขามีสารเรืองแสง Super Luminova เคลือบมาด้วยนะครับ จะเป็นสีขาว เพราะฉะนั้นเนี่ยในยามค่ำคืนเราก็สามารถที่จะอ่านค่าเวลาได้ง่ายนะครับ เข็มวินาทีเขาก็จะยาวมากด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และที่สำคัญครับเม็ดมะยมเนี่ยเพื่อนๆเขาจะซ่อนอยู่ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมชื่นชอบมากนะครับ แล้วก็เป็นเม็ดมะยมที่ใช้งานง่ายนะครับ อันนี้ให้ดูเหลี่ยมมุมนะครับ แล้วก็ให้ดูความคมชัดนะครับของการตัดแสงนะครับ นี่เห็นไหมเขาจะเห็นเราจะเห็นเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็เวลาที่เขาเล่นแสงครับ เขาจะเห็นแค่บางมุม แต่เวลาที่เราอ่านค่าเวลาเนี่ย ตัวสี่เหลี่ยมที่เขาซ่อนอยู่นะครับ ก็จะค่อยๆเลือนหายไปนะครับ อันนี้เป็นสีทองนะครับ ผมตะแคงมุมทางด้านข้างให้เพื่อนๆเห็นเหมือนกับเพชรเลยครับ เหลี่ยมมุมแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมอยู่ตรงกลางนะฮะ เท่มาก เห็นไหมฮะ พอค่อยๆขยับแสงตกกระทบกับกลไกนะครับ ตราโลโก้ของ Rado แล้วก็รุ่นเนี่ยจะเหมือนลอยขึ้นมาเลย เห็นไหมครับ แล้วก็ marker เนี่ยก็จะเหมือนลอยออกมา เห็นไหมฮะ โอ้โห แล้วเข็มเนี่ยค่อยๆกวาดไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเห็นเข็มวินาทีเนี่ยที่มีความยาว แล้วก็จะมีขอบ sub ring นะครับที่เป็น marker เล็กๆเนี่ยทำให้อ่านค่าได้ค่อนข้างละเอียดแล้วก็ง่ายดายครับ สวยจริงๆนะเรือนสีทองก็เป็นทองที่อร่ามมาก และผมคิดว่าเป็นสีทองที่ค่อนข้างใส่ง่าย เมื่อเปรียบเทียบกับนาฬิกา Rado Diastar รุ่นอื่นๆนะครับ รุ่นนี้ถูกใจทุกคนอย่างแน่นอนครับ ตอนนี้นะฮะเพื่อนๆจะเห็นว่ามิติของแสงเนี่ยแค่ขยับเล็กน้อยครับ นี่ทางด้านในเขาแบบ เหมือนเล่นแสงนะครับ เป็นเรือนหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจจริงๆในปีนี้นะครับ ถ้าเป็นเรือนทองก็ราคา แปดหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ใครที่ชื่นชอบนาฬิกาที่แบบมีสีทองเนี่ยฮะต้องเรือนนี้เลยนะครับ ผมลองขึ้นข้อให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ข้อมือของผมนั้นอยู่ที่ขนาดประมาณ สิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับ ไซส์ สามสิบแปด มิลลิเมตรเนี่ยเป็นไซส์ที่ผมคิดว่าใส่ง่ายมากๆ ใครที่อยากจะสั่งซื้อออนไลน์นะครับ ผมว่าเป็นเรือนหนึ่งที่ซื้อออนไลน์ได้เลย เพราะว่าเป็นไซส์ที่ทุกคนน่าจะใส่ได้ง่ายเลยครับ คือไม่ว่าจะเป็นข้อมือขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับ นี่จะให้ความรู้สึกที่ดูทั้งวินเทจแล้วก็มีความทันสมัย แล้วก็ใช้วัสดุที่มีความล้ำสมัย เป็นการผสมผสานกันได้อย่างลงตัวมากๆนะครับสำหรับเรือนนี้ ใครที่อยากจะได้นาฬิกาที่แบบไม่ต้องกังวลเรื่องรอยขีดข่วนนะครับ แล้วดูใหม่อยู่เสมอ Rado เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีที่สุดเลยนะครับ กับนาฬิกาที่เรียกว่ามีประวัติศาสตร์นะครับ สายไหมฮะเรียกว่าเข้ากับข้อมือเลยนะครับ ดูเหมือนจะหนักแต่ไม่หนักครับ พอใส่ปุ๊บแล้วสบายข้อมือ นะแล้วก็มีความแน่นมีความกระชับกำลังดีอ่านค่าเวลาได้ง่าย อันนี้ผมลองเรือนที่เป็นเรือนที่ผมเนี่ยใช้เป็นประจำนะเป็นของส่วนตัว อ่ะนี่ลองเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ชม เรือนทางด้านขวามือนะครับนี่เป็น Rado Diastar ที่ Martin Phu ใส่จะค่อนข้างมีความแบบ sporty นะครับมีความเรียบ มีความ clean นะฮะ แล้วก็เรือนทางด้านซ้ายเนี่ยจะมีขนาดที่เล็กกว่านะครับ นี่แล้วก็ detail ของการตัดแสง แล้วก็การใช้ sapphire crystal ก็จะแตกต่างกันนะครับ อีกหนึ่ง item ที่ผมชอบมากครับเพื่อนๆ นี่ก็คือเป็นกล่องที่สามารถที่จะพกพาได้นะครับ สะดวกในการใช้งานจริงๆนะเวลาที่เราต้องการจะเก็บนาฬิกาในการเดินทาง หรือว่าใส่ไว้ในลิ้นชักหรือว่าตู้เซฟของเรา และตอนนี้ Rado นั้นเขามีการรับประกันยาวนานถึง ห้า ปีเต็มแล้วนะครับ เรียกว่าซื้อใส่กันได้อย่างสบายใจเลยทีเดียวนะครับ นี่นาฬิกานั้นมีคุณภาพแล้วก็ใส่ใจรายละเอียดแม้กระทั่งกล่องที่ใช้ในการเก็บครับ มาดูเรือนสีทองกันบ้างนะครับ เรือนสีทองก็สวยมากครับ นี่มีความเป็นทองอร่าม แต่ว่าพอตัดกับกลไกที่เป็นสีแบบ anthracite อ่ะผมว่าทำให้ เรียกว่า balance ได้อย่างลงตัว สีทองอาจจะนำสายตาครับให้ทุกคนเนี่ยมาเห็นนาฬิกาเรือนนี้ แต่พอหลังจากนั้นครับพอได้ส่องเข้าไปในกลไกเนี่ยผมว่าทุกคนต้องหลงรัก แล้วก็ชื่นชอบ แล้วก็จะกลายเป็นบทสนทนาครับว่านาฬิกาสวยจังเลยของอะไร แต่แน่นอนว่ารูปทรงแบบนี้เนี่ยใครๆเห็นก็จะรู้ว่าเป็นนาฬิกา Rado Diastar อย่างแน่นอนนะครับ แต่เรือนนี้เป็น skeleton ครับเพื่อนๆ น่าสนใจจริงๆ ผมเองก็ยังไม่เคยมีนาฬิกาที่เป็น skeleton นะครับ แต่ว่ามีความรู้สึกว่า ต้องมีสักเรือนครับ เวลาที่เราสวมใส่นะครับเนี่ยถอดเข้าถอดออกเนี่ยเพื่อนๆสายเขาพริ้วจริงๆนะครับ วัสดุก็เป็น stainless steel นะครับในส่วนของสายนะครับ นี่พริ้วมากนะครับ ใครที่กำลังมองหาของขวัญนะในช่วงปีใหม่ผมว่าก็เป็นอีกเรือนหนึ่งที่น่าสนใจ ความคิดเห็นส่วนตัวครับสำหรับนาฬิกาเรือนนี้บอกได้เลยว่าซื้อได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการนาฬิกาที่มี character มีความแตกต่าง มีความคุ้มค่า ป้องกันรอยขีดข่วน เป็น Swiss made กลไกแบบ automatic สำรองพลังงาน แปดสิบ ชั่วโมง แล้วก็เป็นตำนานของวงการนาฬิกาโลก เรือนนี้ตอบโจทย์อย่างที่สุดครับ กับนาฬิกา Rado DiaStar Original Skeleton ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนที่กำลังมองหาข้อมูลเพิ่มเติม หรือคนที่รักแล้วก็หลงใหลนาฬิกานะครับ ยังไงครับเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ผมจ๊อบ Martin Phu ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ